จูนะนะ อยู่นะนะ อยู่นะ อยู่นะ อยู่นะนะ จูนะนะ เออ <laughs> ชะโดอีกแล้ว ไซโลอีกแล้วอ๋อ ชะโดไซโลอีกแล้ว จะป๊อกจะป๊อก ก็เป็นชะโดนะครับไซโลนะชะโดป๊อกนะครับกัดอยู่นู่นนะในป่าเราก็เรียกมันออกมาครับด้วยเหยื่อยาง callfish นะครับ เหยื่อยาง callfish สีเขียวสียอดฮิตนะครับพร้อมกับเบ็ดนะอันนี้เป็นเบ็ด 2O นะครับ ก็ตัวนี้นะครับขนาด 3 นิ้วนะครับ น้ำหนัก 7 กรัมรวมตัวเบ็ดนะ 1ห่อมี 5 ตัวนะครับ ใช้ตีผิวน้ำนะครับ ตีปลาช่อนตีปลาชะโดนะนี่เป็นผลงานชะโดไซโลนะครับ ก็เบ็ดที่เขาแถมให้นะครับเป็นเบ็ด 2O 1 ดวง แล้วก็เบ็ด 3O 1 ดวงครับเราเลือกใช้ได้เลยนะครับ ที่ใช้อยู่เป็นเบ็ด 2O เท่านั้นนะครับนี่นะตีผิวน้ำนะครับไก่อยู่ตรงนี้นะงัดเกือบไม่ขึ้นนะเพราะว่ามันมีต้นผักนะครับ เยอะนะครับเหยื่อยาง callfish ของน้าหนุ่ม fisherman